เดี๋ยวมาเบิ่งต้นพร้าวครับ ออกมากลายเป็น รูปลักษณ์คล้ายๆกับพญานาค นะครับ ซึ่งกำลังโผล่อยู่นี่ครับ นี่นะครับ ท่านถือเป็นปาฏิหาริย์ก็ต้อง จุดธูปขอเลขแหละครับ นี่คือ นะครับ ต้นมะพร้าวหัวคล้ายๆพญานาคครับ นี่นะครับ ซึ่ง นะครับเอาพี่น้องเมืองครับ ส่วนใบอื่นนี่บ่เป็นหยังครับ ต้นเดียวกันนี่บ่เป็นหยังครับ นี่นะครับ พอโผล่ หน่อยอดสุดท้ายออกมากลายเป็น รูปลักษณ์ ใบหยิกคล้ายๆกับ ปู่พญานาคครับ นี่นะครับ ต้นมะพร้าวกลายเป็นพญานาค นะครับ นี่ เอาไปอ้อมเมืองครับ ลักษณะของต้นนี้คือเกิดตามปกติแหละครับ แต่โผล่ขึ้นมาอีกเงาหนึ่ง นะครับ เอ็นขึ้นมาเงาหนึ่งครับ นี่นะครับ กลายเป็น พญานาคครับ นี่นะครับ ต้นโค่นสิใหญ่กว่าปกติ ปกติก็คือ การแตกโค่นออกคือแตกออกข้าง แต่ก็เป็นต้นเลี้ยงลงมา แต่ปรากฏว่าเกิดออกมาเป็นต้นใหญ่ครับ เห็นไหมครับ เป็นต้นขนาดใหญ่ ครับ นั่น เอาจุดธูป ไหว้บูชาครับ องค์ปู่พญานาค บังเกิดแล้วครับ นี่ครับ